เรา โอ้ โอ้ ชื่อเหมือนโก้เลยอะเมื่อกี้นึกว่ามันรอดไง เฮ้ยเอาว่ะ k2j เขาคิวอะใช่ตัวจริงมะเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน เฮ้ยตัวนี้มันชิดเราแล้ว เดี๋ยวนะเราข้างหลังอยู่ตรง โอ้ พระเจ้า โอเคค่ะสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Willcomeback วันนี้นะคะวิวนะคะมีภารกิจนะคะจะมาเล่นโซโล่นะคะวิวเชื่อว่าน้องๆผู้หญิงหรือว่าหลายๆคนน่าจะเป็นนะคะที่เวลาเล่นคนเดียวแล้วเหมือนศัตรูมาใกล้เราแล้วเราก็จะรู้สึกว่า โลกนั่นเอง <laughs> เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเป็นนะเพราะว่าวิวอาจจะตื่นเต้นมากสมมุติว่าเวลาเราเล่นแล้วมีคนนะเข้ามาประชิดเราอย่างเงี้ย ทำอะไรไม่ถูก ตั้งไอ้วงไอ้วอสองชั้นสี่ชั้นเอ่ยอะไรเอ่ยนอนหมอบยิงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะชอบโลกโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นโซโล่กันนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าวิวเป็นคนที่ขี้ตกใจมากๆนะคะก็ไม่เคยเล่นโซโล่รอดเลยนะเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าจะรอดไหมแต่ว่าตอนนี้เราเล่นเราอัดคลิปตอนเย็นนะทุกคนแล้วคือตอนเย็นนะตึงมากวิวไม่ถนัดเล่นแบบระยะประชิดจะถนัดเล่นแบบระยะไกลชอบยิง snipe มากกว่าอะไรเงี้ยแล้วคือโซโล่มันต้องเอาตัวรอดซึ่ง Free Fire เป็นเกมเอาตัวรอดนะทุกคนวันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะเอาตัวรอดจนได้ที่หนึ่งไหมโอเค เราเราเรา โอ้ โอ้ ชื่อเหมือนโก้เลยอะเจอโก้เหรอ คลายมากใช่เป้าวะ k2j สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอฟ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่ากดตาล่าก่อนขั้นสิทธิ์เยอะอยู่นะอาจจะใช่ก็ได้นะคนดูมาเก็บไฮไลท์หรือเปล่าปกติเราจะชอบลงหอนาฬิกานะคะแต่ว่าตอนวันนี้เราไม่ลงแล้วกันเราไปลงเก็บเครื่องบินแทนแล้วก็เป็นคนที่โดดเองไม่ค่อยถึงด้วยโดดไปแล้วก็ตายเพราะว่าลงช้ากว่าคนอื่นเวลาคนอื่นเขาเล่นโซโล่กันนะได้ได้ยินมาว่าส่วนมากเขาจะแคมป์นะแบบว่ารอวงท้ายๆก่อนอะไรเงี้ยเฮ้ยมันลงที่เดียวกับเราเลยว่ะคนดู จะรอดไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปหอดูดาวเลยละกันคิดว่าน่าจะมาเป็นคนแรกปืนอยู่ไหน เผื่อมันโดดตามเรามา เออ คือแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งเวลาเล่นโซโล่เขามีปืนยิงยาวไว้ให้ทำไมคือสงสัยมานานมากเคยคิดจะถาม จี เอ็ม นะแต่ไม่มีโอกาสได้ถามสักทีเวลาจะถึงเวลาทีไรก็ลืมตลอดเขาน่าจะให้เรายิงเท้าตัวเองได้เนาะเวลามีพกไว้แล้วแม่งไม่เคยได้ใช้อ่ะเอาไปยิงศัตรูเหรอโอเคหอดูดาวนี้เป็นของเราเดี๋ยวเราแลกกระเป๋าก่อนละกันไม่งั้นใส่ของไม่ได้ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะตั้งแต่เล่นเกมมานะขว้างระเบิดไม่เป็นคนอื่นเขาเล่นกันอะหน่วงระเบิดโหดกันมากโดยเฉพาะตอนดูแข่งนะเฮ้ยเจอ Barrett เราต้องเล่นแล้วล่ะ แต่จริงๆโซโล่เล่น snipe มันจะยากนิดนึงนะคะคนดูยังไม่เจอคนยังไม่โลก ขอกำลังใจหน่อย ขอใครอะขอคนดูนี่แหละ เล่นคนเดียวจะไปขอกำลังใจจากใครล่ะ เราน่าจะซื้อโดรนเนาะเอาไว้เช็คคนแต่ไม่ทันละ ice wall ทั้งหมดเป็นของเราอะ <laughs> ส่วนมากเขาไม่ค่อยแลก ice wall กันมั้งถ้าเล่นโซโล่อะมันหาเหรียญยากไงนี่ถ้าได้คาของแต่งนี่จะดีมาก เราก็ใช้เวลาในการฟาร์มไปก่อนละกัน การเล่นคนเดียวมันจะของเยอะนิดนึง เวลาเล่นทีมมันจะของน้อยแต่มันได้เปรียบตรงที่มันมีคนซ้อนเราชุบเราได้ แล้วไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเวลาเล่นเราต้องกดกระโดดถูกไหม ไม่มีอะไรให้ทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ หรือเวลาเก็บของอาจจะนั่งใครเป็นบ้าง มีใครเป็นไหมเก็บของชอบกดนั่ง โอ้โห สี่สิบสี่คนไม่ลดเลย ไม่ได้ไม่ได้ เราจะต้องอยู่รอดจนถึงคนสุดท้ายเราที่หนึ่ง อย่างน้อยก็ที่สองอ่ะ <laughs> เริ่มลดลง ที่สามก็ได้ มันเป็นอาถรรพ์นะเขาว่ากันว่ามีไอวอลเยอะแล้วจะตาย วันนั้นมียี่สิบลูกไม่ได้ใช้เลย เจอคนตายจ้า เศร้า ฮะ เกือบเกือบ เกือบวิ่งไปเหยียบกับระเบิดตัวเอง โอเค เดี๋ยวเรานั่งดูอ่านวงก่อนนะ จากการคำนวณสนามยิงเป้าสุสานคนน่าจะเยอะ คนไม่ลดเลย เดี๋ยวเรา ว้า เรียบร้อย อู้หู ขอให้ไปเจอคน ขอให้ไปเจอคน โอเค โง่ละหนึ่ง ก็บอกแล้ว เมื่อกี้นึกว่ามันรอดไง เฮ้ย เอาว่ะ k2j เขาคิวอ่ะ ใช่ตัวจริงมะเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน โอ้โห กอแตกเลยอะ แซดเลย เดี๋ยวเราจะไปแลกโดรนเพิ่ม เพราะว่าเอาไว้เช็คคนได้ เอ้ย เอาว่ะ k2j ว่ะ เอ้า ยิงไม่โดน เฮ้ย ไม่ตายได้ไงอะ นัดที่สองไม่ตาย เกาะเขาหนา สุดท้ายเขาจะเป็นภัยกับเรา เฮ้ย โอ้โห สักที ลอก ลอกอยู่ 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 นี่ไง คือถ้าเล่นเป็นทีมอ่ะจะไม่ลอกเท่านี้เลยนะทุกคน ยิงตั้งนานไม่ยอมตาย เพราะว่าตื่นเต้น ทำไมเราไม่เจอสไนนะ ไม่มีคนเล่นด้วยเล่นคนเดียวก็ได้ เอ๊ะ อันนั้นศพเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ได้คิวแล้ว สองคิว เฮ้ย มีคนยิงกันบนเขา โอ้ย ยิงไม่โดน เฮ้ย เขายิงใครอ่ะ ใช่เจอ k2j หรือเปล่าเนี่ย อุ้ย ตรงนี้คนเยอะมาก เฮ้ย เอาอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้มันชิดเราแล้ว เดี๋ยวนะแล้วข้างหลังอยู่ตรง โอ้ พระเจ้า เฮ้ย
Nope. Nope.
เฮ้ยจะตายแล้วอ่ะอีกนิดเดียวอันนั้นน่ะนั่น K2J ปะ
Nope.
เฮ้ย ใช่ K2J ปะเนี่ยโอ้โหเกือบตายเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ โก้โดนแน่โก้โดนแน่ว้ายโก้ อ๋อตั้งไอวอลไม่ทันสินะ ตื่นเต้นตื่นเต้นว้าวทุกคนเหลือสิบเอ็ดคนแล้วแต่มี โอ้ยเนี่ยเนี่ยเอาอีกแล้วโลกอีกแล้ว อย่ามอบอย่ามอบ เวลาโลกทีไรชอบกด
Nope.
เฮ้ยโอ้โห ยาฮู วู วู เหลือเก้าคนแล้ว เนี่ยบอกแล้วว่าไอวอลไม่ได้ใช้นะทุกคนสิบแปดลูก ทำเรือเอามาทำเรือ เอ้ยทำไมนัดเดียวตายเลยวะทำไมทำไมเราเจอเหมือนบอทเลยแต่เราเล่นโหมดแรงค์อยู่นะทุกคนเนี่ยดูดิแรงค์มันจะอยู่ซ้ายมือ ตอนแรกเราก็ขึ้นแรงค์แดงมาแล้วแหละแต่ว่าเราเอาไปลดแต้มเอง ข้างล่างมีสองตัว ไม่ได้เราจะประมาทไม่ได้ เฮ้ย ยาฮู คนดูสิบสามคนเต้นก่อน ส่งหัวใจให้ love love เอ้ย
Nope.
เจอคนเยอะจัง
Nope.
อ่ะยิงไม่โดน ไอ้หยา โดนยิงแล้วไอ้หยา เช็คคนก่อนเพื่อความไม่ประมาท เฮ้ยกระสุนหมด ไม่ได้การละเอ้ย กระสุนหมดมีคนเอากระสุนมาให้ด้วยอุ้ยสองตัวสองตัว เหลือสามคนแล้ว เอาเดอะสกอต ส่วนพี่เดอะสกาเอามาไม่ให้สกา แล้วคนสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยสิบห้าคิวแล้วอะเฮ้ยโซโล่มันเล่นง่ายจังอะ หรือว่าเราโชคดี มาเจอเกมที่มันไม่ตึง โอเคเอาไอ้บอลไปสร้างบ้านแล้วกัน อ่ะ เล่นเล่น เฮ้ย เฮ้ย หรือว่า k2j เขาแรงสูงเราก็เลยดึงแรง เล่นโซโล่ล่ะต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกนะทุกคนที่ได้ที่หนึ่งโซโล่นะตั้งแต่เล่นมาสองปีไม่เคยได้ที่หนึ่งโซโล่เลยอะ